Partial Discharge คืออะไร แล้วมันสร้างความเสียหายยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ Partial Discharge หรือ PD นั่นก็คือการปลดปล่อยประจุไฟฟ้าขนาดเล็กเฉพาะบางส่วนของฉนวนนะคะ ในระบบไฟฟ้า โดยที่ไม่ใช่การลัดวงจรเต็มรูปแบบระหว่างตัวนำ ถึงแม้ว่า Partial Discharge นะคะ จะมีพลังงานที่ต่ำ แต่ถ้าหากมันเกิดขึ้นต่อเนื่องแล้วเป็นระยะเวลานานเนี่ย มันจะสะสมทำให้เกิดปัญหาใหญ่ขึ้นค่ะ เมื่อ Partial Discharge มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็จะทำลายฉนวน ทำให้ฉนวนเสื่อมลง แล้วก็อายุการใช้งานก็จะลดลง ซึ่งทำให้เกิดความร้อน แล้วก็จะไหม้ได้ในที่สุดค่ะ เมื่อความเสียหายมันสะสมนะคะทำให้ระบบไฟฟ้าเนี่ยไม่มีเสถียรภาพ จะต้องเกิดการดับไฟแบบไม่คาดคิดเกิดขึ้น แต่เราจะรอให้ความเสียหายมันเกิดขึ้นทำไมคะ ในเมื่อเรามีตัวช่วย นั่นก็คือกล้อง Acoustic Camera ของแบรนด์ Crysound รุ่น 8120 ซีรีส์มาพร้อมออปชั่นกล้องถ่ายภาพความร้อนในตัว สามารถแสดงได้ทั้งกล้อง Acoustic Camera และกล้องถ่ายภาพความร้อนได้ในจอเดียวกัน
ด้วยไมโครโฟน 200 ตัว ทำให้ระบุต้นตอของการเกิด Partial Discharge ได้ไกลถึง 200 เมตร และยังสามารถบอก pattern ของการเกิด Partial Discharge แถมมาพร้อมออปชันกล้องถ่ายภาพความร้อน ซึ่งสามารถแสดงผลทั้งภาพถ่ายภาพความร้อน และ Acoustic Camera ได้ในเวลาเดียวกัน ไม่จำเป็นต้องพกไปหน้างานทั้งสองเครื่อง และยังมาพร้อมซอฟต์แวร์เพื่อทำ report ได้อีกด้วยค่ะ เครื่องตัวนี้ไม่ได้มีแค่ฟังก์ชัน Partial Discharge อย่างเดียวนะคะ แต่ยังมีฟังก์ชัน Air Leak Gas Leak สามารถค้นหาจุดลมรั่วแก๊สรั่ว พร้อมยังคำนวณค่าสูญเสียที่เกิดขึ้น save ต้นทุน Maintenance ถูกจุด รวดเร็วไม่เสียเวลาค่ะ
หากลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจที่จะทดลองใช้งาน Acoustic Camera แบรนด์ Crysound รุ่น 8120 Series สามารถสแกน QR Code ที่บนหน้าจอนี้ ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ